แป๋วแป๊วจริงๆเว้ยแม่ พอในใจรักษาแล้วอ๋อพอใจในรักษาของคุณแล้ว <laughs> น้องดูใช่ไหมน้องดูมาใช่ไหม สวัสดีค่ะน้อง user ใหม่ค่ะสวัสดีครับน้องเดียสวัสดีครับผมช็อปเปอร์คุงเองครับยินดีที่รู้จักครับผมนะใครที่ดู Big Hero 6 มาก็คงจะเข้าใจมุกนะ ผมชื่อเบย์แม็กซ์ ผมหยุดไม่ได้ถ้าเกิดคุณไม่พูดว่าคุณพอใจในการดูแลของผม ป้าแหลวแป๋วแป๋ว ชอบนะผมพี่เจอพี่ดู Big Hero แล้วพี่ชอบนะบอกไว้ก่อน แมดแมนโนเลดดีมาก นะใครดูแล้วบ้างชอบมากเลยพี่ดูแล้วพี่ชอบนะสนุกเลยอ่ะ ชอบเบแม็กมากเลยอ่ะ อยากมีไว้สักตัวในบ้านอะไรเงี้ย เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่านี่บอส ไม่มั้ง วิวโนต เทียเดอะเบิร์ดอินเดอะเคฟ ครับ นี่ลุ้นนะนี่บอกไว้ก่อนไอ้ตัวเมื่อกี้ยังไม่ได้สู้เลยช่างมัน เก็บ Ritual บัตร ของดีสินะ แต่คือแบบเหมือนแม่งถ้ามันลงมาสู้ได้นี่มันคงจะลงมาสู้กับเราใช่ไหมตัวนี้พี่ว่า ถ้ามันยังไม่ตายนะอะไรเงี้ย วิว spectator ไม่ดู spectator นี่คนที่ตายใช่ไหม เดี๋ยวเอาดาบเลื่อยมาดีกว่า เพราะดาบเลื่อยก็เร็วนะใช้ได้เหมือนกันระยะมันก็ได้เหมือนกันทำไมตัวกูแดงจังวะ <laughs> เลือดทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้โห เอาสักแบบกินสักเล็กแม่อร่อยเลยทีเดียว ทางไหนดี ทางนี้ดีไหม โอ้โหมีแต่ทางคือทางใหม่มันไปได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆจริงอะเนาะอะไรเงี้ย น้องดาร์กลอดให้กูรักให้ฟังกด2ชิ้นขอบคุณครับผม ปล่อยหมัดป้าแหลวแป๋วแป๋วอะไรเงี้ย บัตรไวรัล6ชิ้นโอ้โห อันนี้ขึ้นไปนู่นใช่ไหม ขึ้นดิเผื่อจะไปเจออะไรน่าสนใจ กดผิด มีกดผิดด้วยนะ ชอบกับพี่น่ารักดีใช่เบแม็กน่ารักนะพี่บอกพี่ชอบมากเลย คือหนังมันดูแบบเฉยๆแต่สนุกอะจริงๆหนังมันเฉยๆแต่สนุกอ๋อเปิดได้ เฮ้ยมันคือที่นั้นนี่นา เอ้าที่ไอ้นี่มันอยู่นี่นาแหม งั้นกูกลับเลย ไปอันนั้นไงอะไรนะอัพเดี๋ยวนะถ้าเรากลับไปอัพใช่ไหม ไอ้นี่ก็เกิดอีกรอบนี่หว่า แต่มีตั้ง 13,000 อ่ะเฮ้ย 13,000 อ่ะน้องเอ้ย 13,000 เลยนะเว้ย กลับครับไม่สนช็อปเปอร์คุงไม่ฟังใครครับตอนนี้กลับแล้ว กลับไปอัพ status ตัวละครก่อนไง เสียงอะไรวะ ไม่ยิงแล้วมั้งมันเลิกยิงแล้ว เฮ้ยมันเกิดเรื่อยๆเลยตัวเนี้ย อ้าวไม่ใช่นี่หว่านี่มันศพนี่หว่า มันเฮ้ย มันขยับเมื่อกี้มันขยับ <laughs> อะไรวะ what the fuck งงนะเนี่ย โอเคมัน เสียงแปลกๆเต็มตัวรอบๆตัวหมดเลยพี่เป็นโรคจิตหรือเปล่าเนี่ย มันเหมือนได้ยินเสียงหลายๆอย่างพร้อมๆกัน โอเคช่างมันกลับก่อนแล้วกัน ไม่เป็นไรเราตีใหม่เราตีมอนอีกรอบก็ได้แต่ตอนนี้หลักคือ 13,000 เราเสียดายไงไม่อยากตายแล้วต้องมาวนมาเก็บอีกรอบไงเพราะว่าโอกาสตายเราสูงมากเพราะว่าต้องตีไอ้ตัวป้อมไอ้ตัวบนป้อมปืนด้วยอะจริงไหม เรากลับไป up skill ก่อนดีกว่านะน่าจะเป็นเรื่องที่ดี เปลี่ยนเป็น Strider PS3 ก็ได้ Strider มันลง PS4 นี่ใช่ไหมพี่รู้สึกว่า PS4 มันเคยแจกไว้รอบนึงแล้วพี่ไม่ได้กดไว้น้องเคนนะครับผมให้กูรักขอบคุณครับผม เดี๋ยวเล่น Strider เล่นให้ได้ครับผมน้องได้เดี๋ยวพี่จัดให้แป๊บหนึ่งขอเอาไว้วันหลังน้องคือแบบอย่างที่ว่าคือพี่อยากให้มันแบบมันเป็นตารางวันเข้าไปแบบว่าวันนี้เล่นเกมนี้วันนั้นเล่นเกมนั้นวันนี้เล่นเกมนี้ใช่ไหมคือถ้าเกิดว่ามันนั่งสลับเกมเล่นอ่ะมันจะเสียเวลาในการจัดนู่นนี่นั่นเยอะเข้าใจไหมเพราะว่าเราเล่นเกมเดียวทีละวันทีวันไปดีกว่านะครับผมแต่พรุ่งนี้เรามีโปรแกรมแล้วไงพรุ่งนี้เราว่าเราจะเล่นอะไรนะ Lollipop Chainsaw ใช่ไหม นะวันดีมาไวฟุ
Well, what is it you...
Did you decide มา
Very well, let me
น้องบอกให้อัพอะไรนะไอ endurance stamina ใช่เนี่ยบวกขึ้นไป อัพได้2ทีเองเหรอ เอา endurance กับ vitality ก็พอมั้ง ไม่ต้อง endurance กับ vitality พี่ว่า strength น่ะ บวกพลังโจมตี เลือดเราเอาเลือดแล้วกันเอาสองอันนี้ดีกว่าเนาะพี่ว่าเดี๋ยวเราค่อยเก็บมาอัพอย่างอื่นต่อไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงพี่มีเวลานั่งเล่นอีกเยอะไม่ต้องห่วง อัพไปก่อน เหลือตั้ง 3,000 เนี่ยเค ไปละน้อง
Farewell, good hunter.
ขอบคุณครับไฟเวล กุนฮันเตอร์
May you find your worth in the waking world.
จ้ะ ดีมากอย่าลืมพรุ่งนี้ข้าจะพาเจ้าไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเรือนะตกลง ดูงงๆแต่ช่างมันเถอะ กระสุนปืนหมดอีกแล้วอ่ะ ซื้อเอาก็ไม่คือไม่อยากใช้เงินซื้อกระสุนปืนเพราะกระสุนปืนมัน drop อยู่ไม่ใช่เหรอใช่ไหม เรามีอะไรให้ซื้ออีกไหมเนี่ยจะว่าไป มี Hunter Torch Repeater ยังใช้ไม่ได้ skill ไม่พอ skill ค่าที่รูปเป็นรูปมือยัง11ยังไม่พอ จะรอครับน้องเคนครับขอบคุณครับผมที่ยังเข้าใจนะผมเดี๋ยวได้ดูแน่นอนเดี๋ยวพี่หาเวลาเล่นมี Strider เนาะที่น้องขอ Strider กับเซนรันใช่ไหม แต่เซนรันอ่ะพี่ไม่อยากซื้อเล่นเพราะว่าหลักๆมันเป็นภาษาญี่ปุ่นไงพี่รอภาษาอังกฤษแล้วเล่นทีเดียวเราจะแบบรู้เนื้อเรื่องว่าสาวๆพูดอะไร service อะไรบ้างจะได้เข้าใจไม่ใช่แบบมันนั่งกดข้ามๆไปมันก็ไม่ใช่จริงไหมเราก็ไม่อยากจะแบบนั้นนิดนึงนะ ซื้อกระสุนซะดีไหมเนี่ย ไหนๆก็เงินเหลืออยู่แล้วเก็บไปก่อนดีกว่ายังไม่อยากซื้อ มี throwing knife ด้วยเหรอ มีดป่านี่นะ hand lantern use weapon in both hand อ๋อก็คือว่าเปิดอ๋อมันจะเป็นตะเกียงใช่ไหม เอ้ยก็น่าซื้อใช้นะพี่ว่า Unlimited use ด้วยนะ อ๋อซื้อมาในเงินก็เหลือแล้วไงซื้อหน่อยแล้วกัน เออ แล้วมันจะติดตรงไหน ไอ้นี่มันกินเหล้าเนาะไอ้พวกนี้มันกินเหล้านี่นี่หว่าแหม แล้วใส่ยังไงเอาติดเข้าไปบนนี้เหรอ ไหนวะ นี่เหรอ อย่างนี้ป่ะ เอา อ๋อ เพิ่มความสว่างด้วยหลอดไฟซีนอนป่ะ ที่โอยานำกลับไปกันต่อ ค่าลุงเอากระสุนพอแล้วเหรอพอแล้วพอแล้วล่ะสงสารลุงแกตายบ่อยแล้วเราไปที่อื่นบ่อยๆบ้างคืออย่างที่ว่าเดี๋ยวว่างพี่จะหาเวลามานั่งปั๊มกระสุนจากลุงเลยแล้วกันนะไว้ก่อน ตอนนี้เราเน้นไปข้างหน้าก่อนเพราะเราไลฟ์อยู่ไงเราเน้นไปข้างหน้าเรื่อยๆเราเน้นไปข้างหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆจะได้แบบไม่ต้องย้อนกลับไปกลับมานะ โอเคครับคุณสตองไงครับผมน้องอย่าลืมนะน้องสามารถกดของขวัญได้ขอกดของขวัญได้นะครับผมถ้าเกิดอยากจะสนับสนุนShopperKung อยากดูเกมใหม่ๆอยากนู่นอยากนี้อยากอะไรบอกพี่บอกได้กดของขวัญมาครับผมนะ10 เชลมันไม่ถูกๆเอง เซรันงั้นผมจะรอภาคอิงนะครับใช่ฮะโอเคนะน้องต้องเคนตกลงนะน้องเคนนะโอเคครับผม อย่างที่ว่าเพราะว่าจะไม่เรามานั่งฟังภาษาญี่ปุ่นมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมอย่างเพราะจริงเซรันก็ภาคพี่ไอ้กาแฟอ่ะเพื่อนที่รู้จักทำได้ไหมพี่กาแฟอ่ะมันก็นะมันก็ซื้อเซรันเวอร์ชันภาษาอังกฤษมาเล่นนะไอ้ภาคที่แล้วอ่ะเออ ก็ภาคญี่ปุ่นนะภาคญี่ปุ่นเป็นซับภาษาอังกฤษอ่ะมันดีมากเลยบอกไว้ก่อนเออพี่ว่าพี่จะซื้ออย่างนั้นเหมือนกันภาคใหม่พี่จะซื้ออย่างนี้ไงอะไรเงี้ยเออ นะ นี่เราต้องตีพวกนี้ใหม่ใช่ไหม แล้วลุงปืนก็ยังลุงและลุงปืนมันเกิดอีกรอบป่ะไอตัวที่ถือปืนมันเกิดรอบอีกรอบไหม พี่รำคาญมัน แถวนี้ไม่ค่อยมีมอนดอกกระสุนปืนเลยจะว่าไปเนาะเสียดายเหลือเกิน ย่อย่อย่อ ไหนได้ตัวตั้ง100ไหนเอ้ยเกมจริงว่าพี่ว่าเกมนี้ได้บัตรเยอะนะเกม อื่นๆเขาได้อันละ100อันละ10 20เองมอนบางตัว ช่อช่อ แชะ โอเค เราน่าจะต้อง เลี้ยวลงนี่ใช่ไหมแต่ตรงนี้ศัตรูก็เยอะด้วย อยากจะวิ่งว่าจะวิ่งหนีเอานะพี่ว่า ไอ้ปืนมันโผล่ไม่อยากรู้อ้าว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 มากันเร็วเหลือเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นๆดิ ใจเย็นดิ เออรีบจัง ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ย เฮ้ยจ่อโอเค ฟาดหน้าไป มา ฟาดหน้าอุ้ยเจ็บอ้ออ้อโอเคได้เลือดคืนมาแล้ว thank you ยิงก่อนหนึ่งนัดเอ้ยลืมไปไม่มีกระสุนปืนใช้เยอะอย่าพึ่งอย่าใช้เยอะ ลืมตัวไงแหมเราก็ชอบยิงยิงยิงคว้าอย่างนั้นแหละช็อปเปอร์คุงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช่อย่อย่อจ้อ อุ้ยมาจากไหนมาจากไหน มาจากไหนวะ ย่อย่อ ตายไหมไอ้นี่ตายไหมไอ้นี่ไม่ตายไม่เป็นไรฟันฟัน เฮ้ยปุ๊บไม่ได้กินไม่ได้กินอย่า ไม่ได้กินจะตีเสยสับอ้ออ้อไอ้ฟันหน่อยไอ้ฟันหน่อยแหม จะไปถ้าเราเปิดไฟไว้งี้มันก็เห็นเราง่ายดิจริงไหมใช่ไหมจะว่าไป น้อง อะไรนะน้องคุณกายใช่ไหมคุณกายบีซ่าใช่ป่ะให้เฮฟกูไลให้ฟังครับผมสุดยอดเลย2ชิ้นขอบคุณครับน้องเซรีให้เช่นกันครับผม ถ้าชอบแต่งหญิงจะของขวัญให้หมดเลยเอา จะดีเหรอกดของขวัญให้จะดีเหรอ แต่งให้พี่แต่งหญิงเนี่ยนะจะดีเหรอมันจะอุบาทลูกตามากกว่านะน้องบอกไว้ก่อนจะดีเหรอ รู้แล้วน้องอยากเห็นแต่บางทีพี่แบบว่า เข้าใจคือพี่แต่งพี่รับตัวเองไม่ได้เข้าใจป่ะบางทีอะแหม กดออกนะกดออกได้โอเค ก็ดีเหมือนกันบางทีกดเข้ากดออกแล้วกันจะว่าไปบางที ลุงจะยิงปะ ยังยิงอยู่ไหม มันอยู่ปะวะหรือมันตายแล้ว ลองเดินไป sample ดิยิงยังยิงอยู่ไหม เฮ้ยไม่ยิงนี่หว่า เฮ้ยไม่ยิงนี่หว่าอ๋อแปลว่าถ้าเราฆ่าไอ้ตัว hunter ได้มันจะไม่เกิดใช่ไหม แต่ monster เกิดเนาะ อ๋อถ้าแปลว่าถ้าพี่ฆ่าไอ้นั้นได้พี่ก็ผ่านมันใช่ไหมจะว่าไป เดินมาแล้วไอ้นี่ รอมันเดินออกไปก่อน นั่นแหละ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับมาแล้วครับ ย่องมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ย่องมาแล้วครับ มาแล้วครับจะถึงตัวแล้วครับมันเดินเร็วมันเดินเร็วไปเปล่าวะ มึงเดินเร็วไปไหมมึงเดินเร็วไปไหมไม่ตันไม่ตันเว้ยไม่ตันเว้ยเดี๋ยวไม่ตันเว้ยตัวใหญ่ซะด้วย ไม่ต้องกอดกูกูเกรงใจมึง ไม่ต้องกอดกูครับกูเกรงใจเรียบร้อย เฮ้ย อย่าเลยใช่ผมรับไม่ได้ใช่น้องไหม น้องก็บอกน้องเซรีขอ Persona Ultimax ใช่ไหมเมื่อจริงๆวันนี้พี่ไปฟิวเจอร์นะพี่ว่าพี่จะซื้ออยู่นะบอกไว้ก่อนแต่พอดีตังค์พี่หมดหลักๆเลย เพิ่งจะกลางเดือนนี่หว่าใครจะมีตังค์เหลือจะบ้าเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็กลางเดือนน่ะใครจะมีตังค์ใช้บ้างล่ะกลางเดือนอ้อ อ้ออ้อฮ่อฮ่อฮ่อโอเค ยังไปไม่ถึงห้องบอสเลยจะว่าไป ปกติเราเล่นทั่วไปถึงห้องบอสนั้นจะน้ำป่านเนี่ยพี่ว่า ตีตัดขากระซวกไส้เรียบร้อย มันถังน้ำมันทั้งนั้นเลยนี่หว่าจะว่าไป กิ้งใส่แม่ง ถังน้ำมันกิ้งใส่แม่งอะไรเงี้ย ตรงนี้นกกาเยอะจัดเครื่องทุนแรงเขาหน่อยเร็ว <laughs> มองหน้ามองหน้ามองหน้าเหรอมองหน้าเหรอ มองทำไม มองทำไมอ้อโอ้โอ้มองทำไมโอ้โอ้โอ้นกกาจิกอ้อ อ้อ อ้อ เรียบร้อยโอเคแม่งหลายเรื่องเหลือเกิน สวัสดีครับโป้ยสวัสดีครับน้องวันนี้น้องไทชูครับสวัสดีครับผมนะ หากันใหญ่เลยแม่ อยู่กลางเดือนใครจะมีตังค์ซื้อจริงไหม มันมีมอนเกิดตรงนี้ไม่ใช่เหรอ มันเกิดมาจากไหนวะ พอไอ้นี่โผล่มาปุ๊บไอ้นั่นพวกนั้นมันจะเกิดออกมา แน่จริงด้วยมันโดดลงมาใช่ไหมเนี่ย มาถอยกลับมา แต่พี่ว่าพี่จะไปฆ่าไอ้นั่นแหละพี่ว่าพี่จะฆ่าไอ้นั่นให้ได้แล้วไอ้เจ้า hunter อีกคนนึงอ่ะ เพราะไหนๆก็อะไรถ้าฆ่ามันได้เราก็มันจะไม่เกิดอีกรอบไงจะได้เดินสบายๆหน่อย อะไรเงี้ย ไม่ออกมาเฉยเลยนี่ ไม่ออกมาเฉยเลยอะไรวะ ปกติต้องเดินออกมาไม่ใช่เหรอ อยู่ดีแม่งผิดคิวเนี่ยพี่ผิดคิวพี่ผิดคิวเนี่ยพี่ อะไรแล้ว ย่าจ้อ เงี้ยวไม่ต้องกอดพี่มึงไม่กูไม่รักมึงครับเรียบร้อย ฮะ ทีนี้ก็สู้ตรงนี้สู้สบายเพราะว่าไม่มีป้อมปืนและสบายแล้วมาเชิญครับ ไม่มากูตุยนะบอกไว้ก่อน ไม่มากูตุยนะ ได้ยินเสียงไมค์ตัวนั่นไงแวบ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  ไม่ได้กินกูหรอกครับฮะ มาสิครับนั่นแหละมา เฮ้ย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 โอ้โอ้โอ้เกือบไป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  น่ะย่าย่าเฮ้ยโจโจโอ้โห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 หลายทีแล้วมึงหลายทีแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งกูเข้านี้ก่อน บางทีต้องดูมุมนิดนึง น้องโซลาตะนะให้ GG โอ้ GG มาของครับผมน้องดาร์กลอดให้ฟีดมีของครับผมสุดยอดเย่ เรียบร้อย เหมือนกับผมสวัสดีครับ แทบแย่ แต่ถือว่าเสียเลือดน้อยลงนะใช่ไหมเสียเลือดน้อยลงนะ โอ้แต่โหส้นตีนเยอะมากเลยแถวนี้โอ้โหหลายตัวมากโอ้โหหลายตัวมากเดี๋ยว โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว โอ้โหอย่างเยอะ มาจากไหนกันเยอะแยะอ๋อ เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวมาจากไหนโอ้โห อ่าฮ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 ่าเดี๋ยวฮ่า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 เดี๋ยวกูรอดักหน้าประตูฟาดหนึ่งที มาฟาดคู่ฟาดคู่ สับเสยโอ้โหกลับมาที่เดิมอีกแล้ว อ๋อ อย่าตีสิ เอาอีกเป้าเอาอีกเป้าเอาอีกเป้าเรียบร้อย พี่ว่าตอนนี้พี่เล่น Demon's Souls ไม่ให้หนุกเท่านี้นะพี่ว่าเกมนี้หนุกดีนะพี่ว่าคือเพราะอย่างที่ว่าเพราะเราไม่มีโล่ไง น้องบอยนะให้ GG มาผมก็ผมสุดยอดเลยจุบุจุบุไปแล้วแป๋วแป๋วอะไรอย่างงี้ดีกว่าไปแล้วแป๋วแป๋วดีกว่า นะพี่ว่าเกมนี้มันสนุกกว่าพวก Demon's Souls หรือ Dark Souls เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวดิพี่กูยังไปไม่ถึงมึงเลยมึงมาแล้วเหรอ เอาจ้ะ ปืนมึงแรงชิบหายเลยเดียว ปืนมึงแรงชิบหายเลยอะไรวะ แถวนี้มีทางตกไม่ใช่ฟันให้มันตกไป จะว่าไปล่อให้มันมาทางตกได้ไหม มีให้ตกไหมแถวนี้ เนี่ยจะเอาโอ้โห ขอเลือดคืนมั่งขอเลือดคืนมั่งโอ้โห stat โอ้ดูดิเราฟันตั้ง 3-4 ที stat แม่งแทบไม่เสียเลยของมันอะ stat เราเสียโอ้แล้วใช้ควันด้วยนะพี่แก จะเอาเหรอไม่โดน อ๋อจ้า โดนปืนมาทุกทีเลย อ๋อมันเป็นปืนแมงนัมสินะมันยิงหนึ่งนัดอะไรเงี้ย ไม่โดนฮะรู้แล้วมันถอยปุ๊บมันจะยิงเรากูยิงมั่งสิ อ๋อ เอาเปล่า เอาเปล่า อ๋ออ๋อโฮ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 ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น ใจเย็นจะนายจ้า เฮ้ยไม่ได้กินลูกซอง มันไม่ตันเลยอะดูดิมันไม่มี stun อะไรให้เราเลยอะดูดิมันตีเอาตีเอาอยู่เนี่ย เคลื่อนทุนแรง <laughs> มันเหยียบไฟนึงง่างที่หมายเลย ใช้ขวานแม่งจะช่วยได้ เนี่ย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  เอ้ยเอาบ้างเอามั่งสิมั่งสิมั่งสิอ้ออ้อ อ้อ อ้อฮะ เอาเป้าเอาเป้ากินเลือดกินเลือดมา ไม่โอ้โหจะบอกไม่โดนแล้วนะ เฮ้ยปึ๊บปั๊บปั๊บเป้าแป้วแป้วปะเร็วแป้วแป้วปะเร็วแป้วแป้วปะเร็วแป้วแป้ว เอาอีกเป้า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  หลบควันอีกเย็ดเข้มันใช้ควันให้เป็นประโยชน์จริง ปะเร็วแป้วแป้วอ๋อ ติดไฟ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  สตันไหมไม่ตันไม่ตัน ขอกระสุนกินยามันกินยาด้วยเว้ย ยาวจะหมดเมื่อไหร่โอ้โห พี่ว่าไม่ไหวว่ะพี่ว่าจะถอยก่อนถอยก่อน stat มันดีทุกอย่างเลยเรามีทางลงทาง เฮ้ยเดี๋ยวดิรอบลงนี้ได้เนี่ยโอ้ยตกใจ แน่จริงนายมาทางนี้สินาย เราจะพานายลงไปข้างล่างไปป่ะ ไปเที่ยวกันไหม <laughs> จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบายลงไปลงไปมึงไม่ลงแล้ว มึงลงมาครับ จะเที่ยวกันไหมจะไปก็รีบไป <laughs> ไปกับพี่แล้วสบาย น้องสลตะให้น้องกามาสิขอบคุณครับผมมึงลงมาสิครับ นั่นแหละนั่นแหละเข้าไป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 มึงเข้าไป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 เลยมึงเข้าไปเลยมึงเข้าไปมึงไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมาเฮ้ยบักว่ะเฮ้ยบักว่ะ เฮ้ยมันไม่ยอมตีว่ะ เฮ้ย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 เอาแล้วกูเอาแล้ว เออเอาสิเอาดิเอาดิเอาดิไปไหนไม่ได้แล้วเอาไปไหนไม่ได้แล้วไปไหนไม่ได้แล้ว เฮ้ยไม่ได้อย่าพึ่งอย่าไปเพิ่มเลือดไม่ได้อย่าเพิ่มเลือดเด็ดขาดอย่าเพิ่มเลือดเด็ดขาด ไม่ให้ไม่ให้กระซวกไส้โอ้ยสำเร็จ เรียบร้อยแดกซะ เป็นไงชอบไหม ชอบไหมเจอคนโกงชอบไหม เสร็จ Bone Marrow Ash ฮ่อ เป็นไงฝีมือช็อปเปอร์คุงความโกงไม่เข้าใครออกใคร ฮะ หมู ว้าว เป็นไง ศัตรูขนาดไหนก็สู้พี่ไม่ได้เจอความโกงอย่างพี่ เหนือกว่าความเก่งคือความโกง เดี๋ยวมีข้างหลังตัวหนึ่งนี่หว่าชิบหายลืมดู แหมเอาเปล่าจะเอาไหมเอาใช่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 ไหม โอ้ treasure ขอบคุณครับบัตรไวรัล บัตรชิล น้องเซเลบี้ให้จีจีมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับครับผมสุดยอดเย่ เห็นบอกว่าทำงานแล้วคงอายุมากกว่าพี่แหละแต่ว่าไม่เป็นไรเราเรียกว่าน้องอ่ะดีแล้วเออเขาแบบว่าเขาอายุน้อยไงเป็นคนรักสนุกอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ใช่แล้ว แล้วผมน้องเซเลบี้ครับผมไม่ว่ากันนะครับผม โอ้โห น้องซีโร่กิฟต์เมื่อกี้ให้กดไลค์ว้าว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 เมื่อกี้น้องไทชูหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่เห็นขอโทษโทษเมื่อกี้เดี๋ยวนะกำลังฟันอยู่ อาถรรพ์ล้วนๆเป็นไง Everything is bug because everything is awesome everything is cool when we part of the team อะไรเงี้ยใช่ป่ะเออนกกาอ๋อเห็นนี่คานมาแล้วนี่ไง เอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหมฮะจะเอาใช่ไหมนกกาเนี่ยหลายทีแล้ว รอบที่แล้วก็ทำกูตกใจทิพชิบหาย เฮ้ยแต่มีปืนมีดาบปืนนะเมื่อกี้สุดยอดเลยน้องแบ็คแคทให้จีจีกับน้องพินคุงให้ have fun กับผมสุดยอดป้าแหลวแป๋วแป๋ว นะ โอเคเรามีทางลัดเราตรงนี้ใช่ไหมเราลงทางนี้ได้ จริงก็น่าสนใจนะเพราะว่าเหมือนกับ AI กินนี่เหมือนกับมันจงใจให้ว่ามันต้องอยู่ตรงจุดจุดหนึ่งของมันพอออกห่างจากจุดมันปุ๊บมันจะไม่มาไง เมื่อกี้มันกับว่าเราพามันออกมาจากจุดของมันแล้วมันกลับไม่ได้มันเลยต้องวิ่งกลับให้ได้แล้วมันติดเราไงเราฟันเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็เลยติดค้างไปจนมันตายอะไรเงี้ยเออก็ บั๊กอ่ะเออ จะว่าไปมี บริษัทมีไอบริษัทเกมไหนรับสมัคร tester ไหมพี่ยินดีไปเป็น tester ให้เขาได้นะแบบเราว่าแม่งเจอ bug กระจายแน่นอนนะบอกไว้ก่อน โอเคไปต่อดีกว่าจากทางนี้นะท่านผู้ชมโอเคซึ่งตอนนี้เราก็โอเคไงเราฆ่าไอ้ตัว hunter ได้แล้ว hunter มันจะไม่เกิดอีกใช่ไหมเราก็โอเคสบายแล้ว ตกใจนึกว่าอันนึกว่าม่านหมอกให้เข้าไปตีบอสอะไรเงี้ยแหม ควันมาสักขนาดนี้ ไม่หรอกมั้ง พยายาม <laughs> เดินเกิดเดินไปเจอห้องบอสนี่ขำกี่เฮ้ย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 โอ้โหดักตีมันดักตีหลายตัวมากเดี๋ยวโอ้โหหลายตัวมากกี่ตัวเนี่ย3เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหติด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 กูติดอ๋อติดอ๋อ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 ขึ้นทุนแรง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 โอ้โหโอ้โหมีตัวใหญ่ด้วยเอาพ่อมาด้วยเหรอไม่ต้องพ่อมึงมากูตกใจพ่อมึงกูตกใจพ่อมึงอ่ะโอ้โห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 เดี๋ยวตกใจพ่อมึงอ่ะตกใจพ่อมึงอ่ะ เอาสิ ตกใจพ่อมึงอะแหมดูดิดูดิมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยตายตายตายกูติดมุมเฮ้ย ติดมุม ตกใจพ่อมึงเนี่ย19เองอ๋อโอเคยังเป็นน้องอยู่ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว